น้ำใจไทยเพื่อไทย ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพคุ้นตาของชาวบ้านในจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ที่จะเห็นเด็กๆ จากชมรมเยาวชนดนตรีนครศรีธรรมราช ออกมาเล่นดนตรีไทยเพราะๆให้ได้ฟังกันตามสถานที่ต่างๆ
วัตถุประสงค์หลักของการก่อตั้งชมรมเนี่ยก็คือเพื่อส่งเสริมศักยภาพทางด้านดนตรีให้กับนักเรียนในอำเภอปากพนังและในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ได้ เล่นดนตรีในทางที่ถูกต้อง และก็เพื่อให้เด็กได้มีกิจกรรมห่างไกลจากยาเสพติด
เกือบ2 ปีแล้วที่ชมรมเยาวชนดนตรีนครศรีธรรมราชก่อตั้งขึ้นมา นอกจากจะสอนดนตรีให้กับเด็กๆแล้ว ก็ได้จัดกิจกรรมดีๆ เปิดเวทีให้เด็กๆได้แสดงความสามารถตามพื้นที่ในชุมชนต่างๆด้วย ซึ่งทุกครั้งที่ไปแสดงก็จะมีเงินติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วย ทางชมรมก็เลยมีแนวคิดต่อยอดกิจกรรม โดยการนำเงินส่วนหนึ่งที่ได้รับมาไปช่วยเหลือคนยากไร้ คนแก่และก็คนพิการไปปลูกฝังความดีให้กับเด็กๆอีกด้วย
หนูมีความสุขมากๆ แล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้ใช้ความสามารถของตัวเองในการเล่นดนตรีเปิดหมวกเพื่อการกุศลในการหารายได้มาบริจาค ให้กับผู้ป่วยติดเตียง คนชรา และก็เด็กๆ ที่ขาดแคลนในชนบทต่างๆ ค่ะ
หลังจากที่ได้รวบรวมเงินประมาณหนึ่ง ทางชมรมก็จะหาเวลาว่างนำเงินส่วนหนึ่งไปซื้อข้าวของ เครื่องใช้ ข้าวปลาอาหารแห้ง ก่อนนำมาแจกจ่ายตามบ้านครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละ
ได้ช่วยเหลือสังคมนะ
ครับ
ก็ให้น้องๆประสบความสำเร็จนะคะ
ทำงานเรื่อยให้นึกได้ ตามความปรารถนาทุกประการนะ
เรื่องจริงผ่านจอ